เดี๋ยวก็ทำก๋วยเตี๋ยวให้กินไป
ก๋วยเตี๋ยวอะไรทำเป็นเหรอ
ทำเป็นไป
ไป
นี่ไงเดี๋ยวเขาจะทำให้ดูเป็นอะไร
ของเขาเส้นหมี่
เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระบุฟเฟ่เป็น feel แบบบริการตัวเอง อยากจะกินเยอะกินน้อยก็ตักได้เลย แต่ต้องกินให้หมด ไม่งั้นโดนปลา มันก็ดีนะในความรู้สึกเหมือนเราทำกินเอง เราไม่กินอันไหนเราก็ไม่ต้องใส่ลงไป ของเขาเส้นวุ้นเส้น แบบนี้น่าจะถูกใจสายเต้น เพิ่งมากินครั้งแรกเหมือนกันขับรถผ่านทางนี้พอดี บวกกับหิวด้วยก็เลยแวะกินเลย เขาก็มีให้เลือกเยอะอยู่นะ มีเนื้อไก่กระดูกอ่อน ตับ ข้อตีนไก่ ใครที่ยังไม่อิ่มก็สามารถมาเติมได้ แต่พี่มิวน่าจะรอบเดียวก็อิ่มแล้ว มีขนมจีนแกงเขียวหวานด้วยนะ กินได้ทั้งก๋วยเตี๋ยวและขนมจีนเลย
จุก
เป็นไงเธอ หน้าตาน่าทานไหม
ใช้ได้เลยครับ กลับไปเปิดร้านเลยนะ
<laughs> ดูดิ น่ากินมาก อันนี้คือของพี่มิว ไม่ใส่มะระ นี่ก๋วยเตี๋ยวที่ทำให้หมดเกลี้ยงแล้วจ้า
ตบด้วยของหวาน
<laughs> อร่อยไหม
อืม